นะครับมันสิ่งที่ได้จากน้องไอซ์วันนี้ก็คือว่า นะด่ารัฐบาลด่านายก ด่าไปด่ามาจนนายกไปไงทนไม่ไหวแล้วโอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตและคะแนนเสียงแย่แน่สุดท้ายวันนี้บ่าย 3นายกสั่งการครับ ปราบสแกมเมอร์ให้หมด นะครับนะเพราะนั้นวันนี้ก็ได้ประโยชน์ บางคนบอกให้สองคนมานั่งเถียงกันได้อะไรได้ประโยชน์ครับหนึ่งได้รู้ความจริง นะครับได้รู้ความจริงสอง ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานระหว่างสสกับพวกอินฟู จะได้รู้ว่าทั้งทหารทั้งรัฐบาลต้องพึ่งอินฟู นะครับอินฟูก็มีหน้าที่ นะทำให้นักการเมืองมีแสงทำให้นักการเมืองดัง นะครับแล้วก็อินฟูก็ได้รับงานจากหน่วยงานของรัฐ คือไม่ใช่แบบ ไปช่วยเหลือนักการเมืองอย่างเดียวช่วยไปช่วยมาก็ได้งานจากรัฐ นะครับซึ่งต้อง ไปตรวจสอบกันต่อไป ไปตรวจสอบกันต่อไปว่าการได้เงินได้การจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปโดยสุจริตหรือไม่อย่างไรก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะฮะข่าววันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ นะ จุกรูกันนะครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนก็ว่ากันมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ สี่ตัวตึงนักธุรกิจเขมร รับพันลึกบัญชีดำสหรัฐคว่ำบาตร นะครับ เขาบอกเปิด4นักธุรกิจกัมพูชาบัญชีดำสหรัฐคว่ำบาตรมี4คน นะครับนะนี่อันนี้ดูจากข่าวจากไทย PBS ทีวีสาธารณะก็มีความน่าเชื่อถือสูงเลยนะครับเนี่ยนะฮะนะครับนะเนี่ยมีใครบ้างก็ลองดูนะที่ไทย PBS นะ4คนน่ะ น่าคุ้นๆเนี่ย นะครับ นะครับเป็นบัญชีดำ อเมริกา คว่ำบาตร นะครับนี่ก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจนะลองดู นะครับ2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเกาหลีใต้สั่งอายัดกว่า 2,000 ล้าน นะครับบริษัทดังที่เป็นข่าวเนี่ยฝากในธนาคารเกาหลีใต้5แห่ง อันนี้เขาอายัดเงินนะฮะของประเทศไทยมันน่าจะอายัดนะได้ข่าวว่ามีพวกสแกมเมอร์ในประเทศไทยฝากรัฐบาลอนุทินเร่งอายัดเงิน นะครับนี่ก็เป็นปปช.ชี้มูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดินชลบุรีออกโฉนด7แปลงรวม799ไร่มิชอบแจ้งเพิกถอนนะดูนะเป็น เจ้าพนักงานที่ดินออกโฉนดนะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายก็คืออาจจะรับเงินรับทอง นะครับ นะครับทำไมอินฟูไม่กล้ามาพบสสไอเขาอ้างว่าติด ชายแดนนะครับก็ว่ากันไป ปีละหมื่นงานรวยปิ้นอ๋อนะครับ มหาศาลนะเนี่ย มีอะไรครับที่น่าสนใจนะครับ นี่อะไรดาวแปดแฉกบอกพีคตอนจบป้าคนหนึ่งถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินกว่า 400,000 และถอนเงิน 14 ล้านซื้อทองรวม250 บาท เก็บไว้เกือบเดือนสุดท้ายวางแผนกับตำรวจจับคนร้ายได้ ป้านำทองไปขายคืนยังได้กำไรกว่า1 ล้าน เนี่ยป้าเก่งนะ นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปฮะ ตำรวจไทยตามจนเจอมงกุฎ อะไรมิสยูนิเวิร์ส ศรีลังกา หายกลางกรุงเทพหลังผู้เสียหายลืมไว้บนแท็กซี่ นะครับประเทศไทยนี่ของหายหาเจอนะ เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร lost and found ใช่ไหม นะครับเวลาเราไปต่างประเทศกระเป๋าหายเขาบอกเอาไปติดต่อนี่ lost and found lost and found นะครับก็คือหายแล้วเจอแล้วนะพูดง่ายสสกับอินฟู ยังคงต้องอีกยาวนะครับนะเรื่องก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ นะครับแชร์ให้แล้วขอบคุณครับ ข้อมูลประชาชน call center รู้ได้ไงก็นั่นสิมันก็ต้องมีเจ้าที่รัฐไปเกี่ยวหรือเปล่า นะครับคุณไอซ์ก็ได้มีการคุยกับคุณกรรชัย ก็จะไปออกรายการโหนกระแส นะครับเอาผู้เสียหาย call center ไปออกด้วยและโทรหาอนุทินหากไม่รับสายให้ด่า จนกว่าจะรับสาย นะครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ ราคาน้ำมันลดลงดีเซล50สตางค์ต่อลิตรเบนซิน30สตางค์ต่อลิตรมีผล21ตุลา นะครับมีผลพรุ่งนี้นะครับก็ดีนะลดเยอะนะ วันนี้ผมไม่เติมไปแล้วผมไม่ได้ดูข่าวมัน ว่ามันจะลดราคานะครับ จุกรูนะครับจุกรู มาตรา112มาอย่างไงครับอาจารย์อ๋อน้องไอซ์แกโดนมาตรา112นะครับก็คดีน่าจะอยู่ในชั้นอุทธรณ์นะศาลจำคุก6ปีถ้าจำไม่ผิด ก็ว่ากันไป ถ้าสร้างบ้านติดรั้วผิดมาตราไหน อันนี้เป็นพรบอาคารนะผมจำไม่ได้นะครับน้องลองเข้า Google พิมพ์เลยนะครับนะครับมันหาไม่ยากอ่ะ นะต้องไปค้นนะ มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อไทยแพ้ เขาบอกเพื่อไทยพ่ายซ้ำในห้องเล็กณัฐวุฒิคุมเกมแก้รัฐธรรมนูญวาระสอง ชูศักดิ์แพ้โหวตชิงประธานกรรมาธิการ นะครับพรรคเพื่อไทยต้องพ่ายซ้ำในการส่งแกนนำไปคุมเกมพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในห้องประชุมเล็ก เมื่อนายณัฐวุฒิบัวประทุมจากพรรคประชาชนได้รับเลือกให้ทำหน้าที่ประธานกรรมาธิการด้วยเสียงสนับสนุนจากเพื่อนร่วมกรรมาธิการมากกว่านายชูศักดิ์ นะ13 เสียง นะครับก็คือว่าเท่ากับว่า นะครับนายอะไรครับนายณัฐวุฒิ นะครับก็บัวประทุม นะครับก็ได้เป็น นะครับประธาน นะฮะประธานกรรมาธิการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะเพื่อไทยก็แพ้ตลอดเลือกตั้งก็แพ้ เลือกตั้งซ่อมก็แพ้ศรีสะเกษก็แพ้กาญจนบุรีก็แพ้คือมันตกต่ำ นะ นะครับเสียงแหบใช่ไหมครับดื่มน้ำอุ่นใส่มะนาวจะดี นะครับมานะครับ นะครับ นะพี่เดครับอยู่ต่างประเทศฟ้องหมิ่นประมาทได้ไหมได้ นะครับไม่ว่าโจทก์จำเลยก็สามารถฟ้องได้ ก็ CSILA เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเดวิดเนี่ยก็โดนฟ้องเนี่ย พลเอกอะไรวิทย์หรืออะไรนะ ไปเอารูปก็ขึ้นมาก็ฟ้องแล้ว เมื่อเช้ามันก็โทรมาเนี่ยบอกพี่เด เนี่ยมีพลเอกคนนึงจะฟ้องผมแล้ว หาว่าเขาไปเกี่ยวข้องสแกมเมอร์อะไรต่าง CSILA ก็เพื่อนผมเดวิดนะ เขาส่ง ทนายเตือนก่อนสักพักมันฟ้องแล้วไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าผมต้องไปว่าความให้มันหรือเปล่า นะครับเป็นเพื่อนซีกันนะ คุณธีรศักดิ์บอกไปชายแดนสิคุณกล้าไปไหมนะครับนะครับถามใครก็ไม่รู้ไปชายแดนสิคุณกล้าไปไหม นะครับชายแดนก็อันตราย ไม่ต้องไปหรอกนะครับนะ ฮะก็มีทหารแล้วนี่ ทหารก็กินเงินเดือนกินภาษีแล้วก็มีหน้าที่ปกป้องประเทศ นะครับไม่ต้องไปนะครับอันตราย บางคนไม่ชอบทนายก็ดันแสเสอะเข้ามาฟังในช่องเขาเขาเรียกว่าสอดรู้สอดเห็น นะครับใช่ทนายไพศาลไหมครับอ๋อไม่ใช่หรอกครับดูหน้าก็รู้แล้ว นะครับนะผมกับไพศาลก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะเขารุ่นน้อง นะ นะครับ อาจารย์ตาหวานจังเพราะอะไรกินมาครึ่งขวดแล้วนะครับ นะฮะ ประชาชนไม่มีหน้าที่ต้องไปชายแดนนะไม่มีหน้าที่ต้องเอาของบริจาคทหารนะไม่มีหน้าที่ต้องไปช่วยอะไรทหารนะทหารมีงบประมาณปีละต้องเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โห200,000 ล้านนะเงินทองเยอะแยะไม่มีหน้าที่หรอกครับ นะครับไม่มีหน้าที่จะต้องไปแบบทำคอนเทนต์อะไรไม่มีหน้าที่นะ นะครับ ประชาชนไม่มีหน้าที่ต้องเอาของมาบริจาคทหารไม่ต้องนะแค่ให้กำลังใจก็พอไม่ต้องไปอยู่ชายแดนอะไรทำคอนเทนต์ไม่มีหน้าที่นะไม่ต้องไปรับบริจาคอะไรให้ทหารทหารเขามีตังมีอะไรเขาอยู่แล้ว7นักการเมืองที่เกาหลี หมายถึงใครไม่ทราบนะครับอเมริกาโน่นะครับไม่ทราบนะครับคนสมุทรสาครไม่กลัวใครหรอก เป็นไงเป็นกัน อ๋อครับครับครับเดี๋ยวว่ากันไปนะ การบริจาคควรวิธีเป็นวิธีการสุดท้ายก็ทหารก็มีงบประมาณไม่ต้องห่วงแล้วครับ ไม่ต้องไปซื้อข้าวอะไรให้ทหารไม่ต้องไปเลี้ยงข้าวต่างๆทหารก็มีอยู่แล้วงบประมาณเหลือเฟือ ปีละ 2-3 ล้าน 200,000 ล้านไปไหนหมดอ่ะ งบรับงบอะไรต่างๆพี่เดพูดให้พวกนั้นตาสว่าง นะครับนะบางโอเคเขาเรียกว่าน้ำใจนะครับนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอ่านให้หมดนะครับ พูดถูกตาสว่างนะครับไม่มีหน้าที่บางคนบอกทำไมไม่ไปชายแดนจะไปทำไมครับไม่ต้องครับเรามีทหารครับ